กับสบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับ NongNang Channel วันนี้น้องนางกะ พามาอยู่ในทงไฮทงนาคือเก่าเนาะ วันนี้น้องนางสิพาทุกคนมา กินตำบักหุ่งแซ่บๆเนาะ น้องนางได้เมนูตำบักหุ่งมัน บักหุ่งนี่น้องนางกะย่ำเดี๋ยวเด้อเนาะ มีแครอทน้อยนึงแล้วก็บักหุ่ง นี่เดี๋ยวเราสิมา ลงมือตำกันเลยเนาะ มักพริกจ้ะใหม่ๆสดๆจากตลาด <laughs> นี่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าบรรยากาศ ดี ลมก็เย็นๆ ชึบ โอ้ก็บ่ใส่หลายแท้ เอาออกดีกว่าอย่ามันเผ็ด อ่ะใส่กระเทียมนำ ไก่กะกอดกันได้อยู่ไก่เลย ใส่กระเทียม หน่อยหนึ่งพอ น้ำตาล ไก่กะวนได้แล้วไก่ น้ำตาลนิดนึง เดี๋ยวตำเลย วันนี้น้องนางได้เมนูตำบักหุ่งเนาะ หมู่บ้านนี้ได้ตำบักทองเออบักตอง วันนี้ได้ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งอยู่หน้ามันก็แซ่บสุดเลยจี เดี๋ยวมาใส่บักเลนก่อน ใส่บักเลนบักเลนก็ได้บักเลนก็แพงอีหยังก็แพง มีแต่แนวแพงๆอยู่นะ อืมปลาแดกใส่ด้วยปลาแดก ใส่สองบวงก่อน อ่ะเดี๋ยว ใส่มะนาวลงก่อน ชึบ เป็นนัว ใส่หลายแซ่บหลาย มาเดี๋ยวเรา เอามะคุงลงเลยอ่ะ มะคุงผสมแครอทหน่อยนึง จังเบิ่งแบบสีสันแบบเป็นตากินเนี่ย มาเดี๋ยวมาหยวกกันเลย อืม ปาดติโถ คือมาหอ แท้เนาะ อือหือชิมก่อน อืมแซ่บแซ่บ บ่ต้องปรุงหลาย เทื่อเดียวแซ่บเลย มา มาตักใส่จานกันเลยเนาะ ข้าวปุ้นนี่เราสิแกมเอาเนาะ อึบ มา อืมตำบักหุ่งน้องนาง อึบ เรียบร้อยตำบักหุ่งน้องนาง มาชิมให้เบิ่งก่อน ยกหนึ่ง อืม ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกินเนาะ เรียบร้อยเนาะตำบักหุ่งเรา เดี๋ยวเราจะเอาข้าวปุ้นมาแกมเอาเนาะบ่ได้ตำใส่ แกมเอามันจั่งแซ่บ อุ้ยมื้อนี้ลมเย็นเย็น ผักแกมเราก็มีหลายอย่างเนาะ มีหมากกระถินกะ แครอท ถั่ว แฟง <laughs> กับผักบงผักบงน้ำแซ่บๆ นี่เรามีหมากเล่น หมากเล่นราชินีบ่เขาว่า หมากเล่นอันนี้เพิ่นว่าแซ่บเนาะทุกคน มา เดี๋ยวมาลงมือกันเลย คำแรกแหกมาน ใส่หมากกระถินใหญ่ๆ ยายใกล้กันเลย อืม อืม หมากเล่นหวาน กินอยู่ไร่อยู่นามันก็เบิดส่ำนั้นแหล้วเนาะความแซ่บ อืมแซ่บ แซ่บคัก กินกับหมากเล่น หมากเล่นอันนี้คือมาแซ่บแท้ อืม ผักบงน้องแซ่บๆ มาเลยทุกคนมาเลยตำหมากหุ่งก็แซ่บแซ่บ บรรยากาศก็ดีดีเนาะ คำนี้ขอมอบให้ทุกคนเนาะ แต่ว่าน้องนางสิเป็นคนกินเผื่อ <laughs> ให้ไก่ก็ได้ อืม ผักบงก็งาม อืม มังเรียนใจเลย อือหือครับ แซ่บอีหลี แซ่บแฮง อืม ตำเอง มันก็เบิดส่ำนั้นแหละ ความแซ่บ เรามักแบบแบบใดเนาะแบบนัวๆแบบบ่นัวเราก็ตามใจเราโลด อืมข้าวปุ้น อืม ไกลก็ได้ เหนื่อยทางพร้อม ไล่ตอดกัน ไกล คันมีแคบหมูนี่ให้คักเนาะ อืมข้าวปุ้นโอ้ยดีเข้าตา อืม มะเขือ มะเขือเทศ แบบไหน ผักบุ้ง แครอท นัวคัก นัวแท้นัวว่า นัวแบบพอดีนะ อืม อิ่มแห้งละ ทั้งเผ็ด อืม แซ่บหลาย มองแตกแล้ว เผ็ดหลาย น้องนางกับสีแดง ปิดคลิปเพียงสำเนียงเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็ตำมะกุ้งกะ กินผู้เดียวบ่เบิด เรื่องนางกับสีแดง ปิดคลิปเพียงสนิทแล้วเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องนางเนาะขอบใจทุกคนที่ เป็นกำลังใจน้องนางเนาะ น้องนางกับสีแดงขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย